ทุกคนพี่ได้ที่เสกของในตำนานทุกคน เดี๋ยว นี่นะทุกคนพี่ได้แล้วลูกไฟ นี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ยังทุกคน เสกเลยเหรอ ตรงนี้ใช่ไหม เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วทุกคนเกิดแล้วเกิดแล้ว อุ้ยติดติดติด ปึ๊บ ทุกคนเขาไม่ได้อยู่ฝั่งโจรสลัดอ่ะ พี่จะตายอยู่แล้วเนี่ยทุกคน ไม่รู้ เอาพี่เป็นคนเสกแท้ๆ เฮ้ยอย่ายิงฮัลโหลอย่ายิง ไม่ได้ทุกคน โอ้โหแล้ว ไม่ได้ เย้ได้ไหม โอ้ย ฟาร์มต่อทุกคนเผื่อมันได้อีก ปึ๊บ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  อุ้ยโอ้โหทุกคน ติด โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ไปสุ่มโบนแป๊บ โอ้ EXP ข้าวปั้นมาหาพี่ โอ้โห อาวีเอาจัดอะ โอ้ ไป ไปฟาร์มเวลไปเอ้ยไม่ใช่ โอเคทุกคนเมื่อกี้พี่ไม่ได้นะมีคนมาแย่ง ไปทุกคน เริ่มเลย ตีเลยนี่ พี่มี16แล้วนะทุกคน ไหนอะไอตัวหนึ่งมันไหน อยู่นี่อยู่นี่ นี่ อยู่ขึ้นว่าไป quest ใหม่คืออะไร พี่ไม่สน พี่จะฟาร์ม อย่างเดียว ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  พี่มี32แล้วทุกคน เดี๋ยวสิ ฟาร์มโต โอเค สุ่มได้ยังทุกคนยังสุ่มบัวไม่ได้ รับ quest เลย นี่แน่ ตาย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  กี่อันแล้วทุกคนดูก่อน45อัน สำเร็จแล้วทุกคน quest สำเร็จแล้ว โอเค โอ้ย ไปPVP กันข้างนอก ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บรับ quest เลยทุกคน เดี๋ยวนี้พี่ก็จะเวลตันแล้วนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ6ตัว โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่าพี่สุ่มโบนได้ยังนะทุกคน น่าจะสุ่มได้แล้วแหละทุกคน โอ้พี่มี66อัน อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะทุกคนพี่จะมาสุ่มว่าพี่จะได้โบนหรือเปล่า ปึ๊บ กลางคืนแล้วนี่ สุ่มเลย ปึ๊บ โอ้ย EXP คูณ2ทุกคน <laughs> มาบ่อยมากเลยทุกคน มันอยากให้ สงสัยอยากให้พี่ฟาร์มเวลให้ตันน่ะ นี่ นี่แน่ ปึ๊บ ไหนดูก่อนทุกคน 25 แล้ว 25 ปึ๊บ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  quest สำเร็จ เอ้ย รับ quest ไม่ได้ เนี่ยตีไปให้หมดเลยทุกคน ตีรัวๆไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ตายไปเลย แล้วก็ต้องตีครั้งนะทุกคน พี่ขออัพก่อน ไม่ได้นะทุกคน อัพไม่ได้ ปึ๊บ แล้วก็จัดการไปเลยทำมันไปทางนั้นตลอดเลยอะทุกคนไอ้ตัวนั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่มีเบอร์เท่าไหร่แล้วทุกคนพี่ดูก่อน48นะทุกคน พี่ฟาร์มเวลรัวๆเลยทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องเวล 2,500 ให้ได้ทุกคน เกิดเร็วเกิดเร็ว ปึ๊บนี่นะทุกคน ลากมารวมกันเลย สำเร็จ quest แล้วทุกคน รับ quest ไป เอ้ยรับไม่ได้ quest โอเค นี่แน่ นี่ตายไปเลย อัพรอแป๊บ โอเคมาแล้วมาแล้ว สำเร็จ quest แล้ว ปึ๊บ เอ๊ะไม่ได้ไม่โดน นิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวมันก็จะเวลพี่ก็จะ475แล้วทุกคน ขี้เกียจที่จะ โอเคสำเร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แล้วพี่ก็ฟาร์มต่อเลย เฮ้ยทุกคนมีคนเสก แต่ว่าพี่จะไปแย่งเขาตีเหรอ อึ๊บอึ๊บ นี่ไงเกิดจริงทุกคน ไหนอะตรงนี้เหรอตรงนี้ เอาเรียกว่าตัวนี้ เอ๊ะพี่ไปตีใครอะ อยู่ไหนอะบอสอยู่นี่บอสอยู่นี่ทุกคน ไม่รู้ว่าพี่จะได้หรือเปล่า นี่ไง ไม่น่ามีร่างสอง ไม่ได้นะทุกคนแต่ได้โบนมาก็ยังดี <laughs> เขาแย่งพี่พี่ขอแย่งคืน พี่มีเกียร์อะไรโบน135ทุกคน ให้มันสุ่มได้3ครั้งไปเลยทุกคน โอเคเวลขึ้นอยู่ โอเค ตีเลย จะมาติดตรงนี้ นี่ไง ตายไปเลย พี่มี140แล้วทุกคน มาฟ้าใหม่ ปึ๊บ ตีตัวนี้ต่อเลยทุกคน นี่ไง ตายไปแล้ว มันจะหมดเวลาการฟาร์ม เวลแล้วทุกคน พี่ต้องรีบแล้ว โอเคทุกคน ไปสุ่มได้แล้วนะทุกคน3ครั้งเลย3ครั้งไม่รู้จะได้ดีหรือเปล่านะทุกคน โอเคทุกคนมาสุ่มกันเลย ปึ๊บ แฟกเมนต์นะทุกคน ปึ๊บ EXP อีกแล้วทุกคน ปึ๊บ EXP อีกแล้วมาไม่เยอะแยะ อยากสงสัยอยากให้พี่ฟาร์มจริงทุกคนสงสัยเขาอยากให้พี่ฟาร์มเวลจริงๆฟาร์มเวลได้24นาทีเลยทุกคน โอ้โห โอเคทุกคนพี่จะมาเก็บบอลไปสุ่มเพื่อให้ได้ลูกไฟนะทุกคน พี่จะหาดาบเคียวให้ได้ โอเคทุกคนไป เริ่มเลยอุ้ย โอเคอัพอันนี้ก่อนนะทุกคน รับ quest ต่อคาดิก37เวลนะทุกคน พี่ก็จะเวลตัน มันชอบขุดนะทุกคน พี่มี7อันแล้วนะทุกคน มีพระไหมครับแลกกับประตู ไม่มีนะทุกคนไม่มี โอเค พี่มี14บนนะทุกคนรับ quest ต่อเลยพี่มี21แล้วนะทุกคน อีก2ตัวนะทุกคน สำเร็จ quest แล้วทุกคน ขาดอีก เท่าไหร่นะ25หรือว่า35น่าจะ25นะทุกคน เอ๊ะ35หรือเปล่า ใช่ทุกคนพี่ขาดอีก35นะ ปึ๊บ ดาบเคียวนี่หายากมากเลยทุกคน เฮ้ยทุกคน ลูกไฟ เดี๋ยวนะ ดูเฮ้ย ลูกไฟ โอเคทุกคนพี่ไปรอทีเลย เกิดแล้วทุกคนบอสเคียว พี่ตีเลยนะทุกคน พี่รีบตีเลยไม่รอช้า เขาไม่มาตีเหรอหรือว่าเขามีแล้วน่าจะมีแล้วนะ พี่จะได้ไหมทุกคนมาดูกัน มาตีมาตี หรือยังไม่รู้นะทุกคนน่าจะมีแล้ว พี่เข้ามาช่วยฟาร์มแล้วช่วยหาลูกไฟนะทุกคน โอ้ย ต้องเปิดฮาคิแล้วทุกคน นี่ มันตีกันได้อะอยู่คนละฝั่ง รีบตีเลยทุกคน ปึ๊บ เฮ้ย <laughs> ได้เฉยทุกคน เฮ้ยทุกคนพี่ได้แล้ว สวย โอเคทุกคนพี่ได้คิวแล้ว โอ้
แล้วก็
ช่วยได้ทุกอย่าง สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย โอเคทุกคนพี่จะไปหากระจกต่อนะทุกคน วาบไปไง วาบวาบสิ โอ้ทุกคนพี่มีดาบสีแดง3อันแล้วว่า ประตูวาร์ปไปทุกคน นี่นะ โอ้ทุกคน พี่ไม่คิดเลยว่าจะได้ พี่ได้ดาบแดงมาแล้ว3อันนะทุกคน รับ quest เลย อุ๊ย อยู่ที่เกาะไฮด้าคน ไฮด้านะ ไฮด้าตรงนี้นะทุกคน พี่หาแป๊บ ต้องอยู่แถวนี้แหละทุกคน เอาทุกคน กดผิด <laughs> กดผิด หาใหม่เลยทุกคน โอ้ยก็พี่กดผิดเฉยเลย ตรงนี้มีหรือเปล่าทุกคนดูก่อน ไม่มีเป็นไฮด้านะทุกคน มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ต้องไปหาตีลิดนะทุกคน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ขอให้มันได้แล้วกันนะทุกคน ชาร์จไว้ พุ่งไปไกลกว่าเดิม อยู่ไหนเนี่ยอีลิท โอ้ นี่ไงทุกคนอีลิทที่ตีเลยดีกว่า ตีแล้วทุกคนไม่รอช้า ขอให้ได้ถ้วย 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 ขออนุญาตหลับตาดูแล้วกันนะทุกคน ไม่ได้ถ้วยนะ เกาะเต่า บ๊อบบี้อยู่ไหนนะ พี่บ๊อบบี้ตอนนี้อยู่เกาะเต่า โอ้ my god ทุกคนพี่มีดาบแดง3อันแล้ว3อันเลยนะทุกคนพี่ดาบแดง3อันเลย ไม่รวมดาบยังไม่เติมนะทุกคนไม่รวมไม่รวม ไม่รวม ดาบเขียว แบบเท่ๆไหนขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย บ๊อบบี้จะบอกว่าทุกคน นี่ไงทุกคนคือเคียวของแท้ พาหาเคียวหน่อยอยากได้เคียว <laughs> โอเคค่ะได้ มาช้า <laughs> คิดว่าเราสุ่มได้ผลอะไร เดี๋ยวขอสุ่มกันทุกคน อ่ะเสร็จแล้ว โอ้โหทุกคน เกลือ เกลือ Spin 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 เก็บได้ด้วยอะทุกคน พี่ไม่มีพอดีฟุต spin ไปทุกคนเราไปหา กระจกกัน เกาะไหนนะทุกคนต้องไปรอที่เกาะกลางใช่ไหม ยังทุกคนมันยังไม่เกิดหรอก ช่วยเราทำเผ่าได้ไหม ปัญหากระจกก่อนได้ คนขอฝึก combo ก่อน combo ชุดเดียวหรือเปล่าไม่รู้อะ นี่นะทุกคน เฮ้ยบอกเขาทำไม เฮ้ย เฮ้ยบอกสุขบอลไหม อีโย เกิดยังไงทุกคนดูก่อน ไม่เกิด โอ้ ไปทำอะไรรอดีอะ นี่ทุกคนพี่อยากมีปีกแบบนี้นะ ปีกสกาย ฮาร์ด